สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็จะมาในซีรีส์ของ First Impression นั่นเองนะก็สำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอตัวระบบปฏิบัติการตัวหนึ่งนะที่เรียกได้ว่าก็เป็นตัวที่ประหยัดทรัพยากรตัวหนึ่งเลยก็ตัวนี้เนี่ยก็เคยแนะนำไว้ในตัวของวิดีโอแนะนำ distro สำหรับคอมที่แบบเป็นคอมเก่าแล้วก็ตัวคอมโบราณอะไรประมาณนี้นะว่าเออเราจะใช้ distro อะไรนะก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในรายการนั้นนะแต่ว่ายังไม่เคยที่จะทดสอบให้ดูอย่างจริงจังสักทีนะครับก็มาในคราวนี้เนี่ยก็เลยเอามาให้ดูกันว่าเออ distro ตัวนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะกับตัวระบบปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Q สี่ โอ เอส นะครับหรือ Q โฟร์ โอ เอส นะก็เว็บไซต์ยังเป็นทางการก็ตามนี้นะครับผมก็ดูเรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะธรรมดาเป็นเว็บที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเนาะเขาบอกว่า ตัว Q โฟร์ โอ เอส เนี่ยก็เป็นระบบปฏิบัติการที่มีความเร็วนะรวดเร็วนะทำงานแบบลื่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีความเป็นมิตรกับผู้ใช้งานนะแล้วก็ตัวของตัวนี้เนี่ยคือเขาระบุเลยนะว่าเอาพื้นฐานมาจาก Debian นะอ่าอันนี้ก็บอกให้รู้เลยว่าเออเนี่ย Q โฟร์ โอ เอส เนี่ยเขาเอามาจาก Debian นั่นเองนะครับผมอ่าก็บอกว่าเออทำไมถึงเป็น Q โฟร์ โอ เอส ล่ะนะเขาบอกว่ามันมีเรียกว่ามันมีทำงานได้รวดเร็วลื่นนะแล้วก็มีเฉพาะส่วนที่จำเป็นอะไรประมาณนี้นะมีเรื่องของความเสถียรนะแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่มีหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของการสลับอะไรไปมาเนี่ยมันก็ทำได้ ง่ายแล้วก็สะดวกอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เขาจะมีตัวจัดการหน้าจอแบบพิเศษนะครับที่ไม่ค่อยมีใน distro อื่นๆนะครับก็คือตัวหน้าจอที่มีชื่อว่า Trinity นะก็ตัวนี้เนี่ยเขาเอาตัวของตัวหน้าจอของ เค ดี อี รุ่นโบราณนะเอามาพัฒนาต่อนะก็หน้าตาจะคล้ายๆกับ Windows เอ็กซ์ พี นะแต่ว่าในวิดีโอนี้เราจะไม่ได้ใช้ตัวนี้กันนะเราก็จะมีในส่วนของตัว installer ที่เราสามารถที่จะติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้ลงไปใน partition drive C ของ Windows ได้ด้วยนะก็คือเปิดมาก็จะเป็น Dual Boot เป็นเมนูอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเลือกได้นะแต่ว่าวิธีเนี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าติดตั้งลงใน Drive C ของ Windows ไปเนี่ยถ้า Windows มันมีปัญหาไอ้ตัวนี้มันก็จะมีปัญหาไปด้วยนะอันนี้ก็ได้แจ้งเอาไว้นะแล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะโอเคนะครับก็ในส่วนของ Q โฟร์ โอ เอส นะก็หน้าแรกไม่ค่อยมี โฆษณาหรือมีอะไรมากนะก็ดูเรียบง่ายนะเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆก็ดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็แค่แบบว่าเออการติดตั้งนะเราก็เลือกเดสก์ท็อปนะการติดตั้งอะไรต่างๆเราก็มีการติดตั้งตัว สลับบอร์ด Raspberry Pi ด้วยนะครับผมก็เผื่อใครจะเอาไปลงบนบอร์ด Raspberry Pi ก็ทำได้นะแล้วก็เขาก็จะมีคู่มือนะครับการใช้งานร่วมกับหน้าจอของ Trinity ด้วยนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ลองไปเปิดอ่านดูกันได้นะครับผมต่อมาก็จะไปดาวน์โหลดเลยนะในดาวน์โหลดนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็ที่ถ่ายทำเนี่ยก็มีรุ่นใหม่นะครับผมมีชื่อว่า Andromeda นะครับผมตอนนี้เนาะก็น่าจะเป็นรุ่นน่าจะเอามาจาก Debian เวอร์ชันสิบสาม มานะก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรมี support นะไปถึงปี สองพันสามสิบ เลยนะก็อยู่กันยาวๆไปหลายปีเลยนะประมาณนี้นะก็ก็จะมีตัวเลือกทั้งหมด สามแบบด้วยกันนะก็จะมีแบบ Plasma นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เค ดี อี นะเป็นแบบ หกสิบสี่ บิตแล้วก็จะมี Trinity นะครับผมก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันนะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Trinity เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเปิดมาก็จะเป็นเมนูติดตั้งเลยนะก็จะไม่มีหน้าจอให้ทดลองเล่นนะแล้วก็นี่ครับความต้องการของระบบนะของตัวระบบปฏิบัติการ Q โฟร์ โอ เอส ตัวนี้ด้วยนะเขาจะแยกเลยว่า เค ดี อี Plasma นะครับผมต้องใช้ ซี พี ยู หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะเขาไม่ได้บอกด้วยว่ากี่ core นะแรมสอง กิกแล้วก็มีดิสนะครับมีพื้นที่แปด กิกะไบต์นะก็ดูแล้วก็ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะสำหรับสเปคที่เขาต้องการนะแล้วก็สุดท้ายก็คือตัว Trinity นะครับผมก็โอ้แค่ ซี พี ยู ห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ก็ทำงานได้แล้วนะมีแรมแค่ ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์แล้วก็เนื้อที่ดิสว่าง หก กิกะไบต์นะครับผมก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะก็ถือว่าเป็นระบบที่ ใช้ทรัพยากรเครื่องค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะก็เขาก็ทำตามสโลแกนของเขาอะไรนะก็เขาเรียกว่าอะไรเน้นความใช้เนื้อที่น้อยแล้วก็เน้นเร็วอะไรประมาณนี้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีเวอร์ชั่นที่เป็น สามสิบสอง บิตสำหรับคอมโบราณให้เป็นทางเลือกในการติดตั้งได้ด้วยนะครับผมโดยจะมีตัวเลือกเดียวก็คือตัว Trinity นั่นเองนะอ่าแล้วมีตัวสำหรับลง Windows ที่ติดตั้งลงไปใน Drive C ก็สามารถที่จะติดตั้งตรงนี้ได้นะก็ลองไปเล่นดูกันนะโอเคนะครับผมก็สำหรับในทางอื่นๆก็มีสำหรับพวก Raspberry Pi นะก็ลองไปดูในตรงนี้นะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับในการดาวน์โหลดของตัวตัวของระบบปฏิบัติการ Q โฟร์ โอ เอส นะก็ตัวที่นำมาลองในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Plasma Live นะครับผมตัวนี้นะที่เน้นเป็นตัวสีดำเข้มตัวนี้เลยนะเป็นตัวหนาเลยนะก็จะมาลองให้ดูกันว่าเป็นอย่างไรนะโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าจอของตัวระบบปฏิบัติการ Q โฟร์ โอ เอส นะก็ตัวนี้ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ดูได้เลยว่าโหนี่คือแบบสะอาดหมดจดมากเลยแม้กระทั่งตัวปุ่ม Launcher ที่อยู่ด้านซ้ายนี่ก็ไม่มีเลยนะครับผมโล่งๆอันนี้คือแบบสะอาดจริงนะครับผมอันนี้ก็จะดูในส่วนของ Setting กันก่อนนะครับผมก็อ่าอันนี้นะ About นะตอนนี้นะครับผมก็หน้าตาเขายังคงเป็น Debian อยู่นะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นโลโก้ของตัวเองเนาะตอนนี้นะใช้ เค ดี อี Plasma หกจุดสาม นะแล้วก็อ่า Linux Kernel เวอร์ชัน หกจุดหนึ่งสอง Debian สิบสาม นะ Graphic Platform เป็น Wayland เลยนะครับผมอันนี้ก็คือก็ถือว่าเก่าไหมก็ก็เก่าอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบล้าสมัยอะไรขนาดนั้นก็ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้นะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวธีมนะ Color Theme อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตานะเป็นลักษณะที่เป็นตัวของ เค ดี อี Plasma นะครับผมก็หน้าตาอะไรต่างๆก็ถ้าใครใช้ เค ดี อี เนี่ยก็คิดว่าคงไม่น่าจะปรับตัวอะไรมากนะเพราะว่ามันก็หน้าตาก็ไม่เดิมๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะสำหรับในตัวของเวอร์ชันที่เป็น Plasma นะแต่สำหรับที่เป็น Trinity เนี่ยอันนี้ก็คือเนื่องด้วยเราไม่สามารถที่จะทดสอบให้คุณผู้ชมดูได้นะเพราะว่าตัว Trinity เนี่ยเขาไม่รองรับการแสดงผลสองจอนะครับผมอันนี้ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องอัดแบบสองจอให้คุณผู้ชมดูนะครับเพราะว่าเรามีจอหนึ่งเอาไว้แสดงผลแล้วก็มีอีกจอหนึ่งเอาไว้ส่งเข้า Capture Card นะครับผมเพื่อที่จะบันทึกวิดีโอได้นั่นเองนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยก็เดี๋ยวจะลองเวอร์ชั่นที่เป็น Trinity ให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะโอเคนะครับก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของการใช้ทรัพยากรกันว่าเขา กินน้อยตามที่ล่ำลือจริงหรือไม่นะก็อันนี้นะครับผมก็มีโปรแกรมตัว Setting เปิดแค่แอปเดียวนะก็ตอนนี้ก็คือกินแรมไป หนึ่งจุดแปด กิกะไบต์เท่านั้นนะครับผมก็ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับก็ก็เนื่องด้วยมันไม่มีอะไรมากก็เลยมันไม่จำเป็นต้องโหลดอะไรเพิ่มเยอะแยะนะผมให้เกะกะเครื่องนะก็นี่ หนึ่งจุดแปด กิกะไบต์สบายๆนะแรมสี่กิกก็น่าจะพอไหวอยู่นะแต่แรมสองน่าจะไม่ไหวนะตอนนี้ก็คือมีกินเป็น หนึ่งจุดแปด แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะดูว่าเขาเนี่ยให้แอปอะไรมาให้บ้างนะสำหรับในตัวของระบบตัวนี้นะต่อไปก็จะเป็นของ development นะครับให้โปรแกรมตัวนี้มานะผมอันนี้เป็นโปรแกรมก็เป็น text editor นะที่สามารถที่จะแสดงสีของโค้ดอะไรต่างๆได้นะครับผมต่อไปเกมก็มีตัวเดียวนะครับผมเป็นเกมไพ่นะกราฟิกนะให้ อันนี้เป็นโปรแกรมดูภาพนะครับเราก็มี LibreOffice Draw มาให้นะก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก Help อันนี้ก็จะบอกอ่าเป็น Info Center ของ เค ดี อี เอง อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร อินเทอร์เน็ตนะครับให้ Chromium Web Browser เป็นค่าเริ่มต้นนะครับผมซึ่งต่างจากตัว Distro อื่นที่เขาใช้ Firefox กันนะเราก็มีโปรแกรม เค ดี อี ที่เป็นมาตรฐานนะทั้ง เค ดี อี Connect หรืออะไรพวกนี้นะแล้วก็มี Thunderbird เอาไว้สำหรับในการดึงข้อมูลอีเมลอะไรต่างๆนะนะครับผมต่อไป Multimedia นะครับก็มีโปรแกรม เค สาม บี ไว้ write แผ่นไว้ด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใครยังคงมีไดสำหรับ write ซี ดี ดี วี ดี ยังอยู่หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เขามีโปรแกรมมาให้นะแล้วเขาก็มีโปรแกรม Strawberry นะครับเอาไว้สำหรับเล่นเพลงนะครับแล้วก็มีโปรแกรมกรวยนะ วี แอล ซี Media Player เอาไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงในเครื่องนะครับผมก็ติดตั้งมาให้เป็นค่าเริ่มต้นเลยนะต่อไปเป็น Office นะครับก็เป็นโปรแกรมสำนักงานนะก็ขนตัวของ LibreOffice มาทั้งแก๊งเลยนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากส่วนของโปรแกรมทางด้านการคำนวณแล้วก็วิทยาศาสตร์นะก็มี LibreOffice Math มาให้นะในส่วนของระบบเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษนะเพราะมันเป็นโปรแกรมมาตรฐานของทาง เค ดี อี อยู่แล้วนะครับผมแต่มีพิเศษเพิ่มขึ้นมาสองตัวด้วยกันก็คือ Q โฟร์ โอ เอส Welcome Screen แล้วก็ Q โฟร์ โอ เอส Software Center นั่นเองนะครับผมนะตอนที่เราลงโปรแกรมใหม่ๆเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมไอตัวเนี้ยเด้งขึ้นมานะก็มาแนะนำให้เราทำอะไรบ้างนะก็สามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมได้จากที่นี่นะติดตั้งตัว codec นะ Proprietary นะเป็นพวกสำหรับดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้ก็ติดตั้งได้แล้วนี่ตั้งค่าส่วนของหน้าจอนะครับ Auto Login แล้วก็มีดูสเปคเครื่องได้นะในแล้วเขามี option เพิ่มเติมด้วยนะก็อันนี้ก็ไปดูเอาแล้วก็จุดที่สำคัญก็คือก็จะมีส่วนของ Desktop Profiler นะครับผมที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะนี่เราสามารถที่จะเปลี่ยน เค ดี อี Plasma ไปเป็นตัว Trinity ก็น่าจะทำได้อยู่มันก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เราต้องไปลงเพิ่มนะเพราะว่าอันนี้คือเรายังยังไม่ได้ลงอื่นเพิ่มนี่เราสามารถที่ปรับโหมดได้นะเราที่เราลงเนี่ยเป็นลงเป็นแบบมาตรฐานนะครับผมก็เป็น standard เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโหมดมินิมอลซึ่งมีโปรแกรมลงน้อยลงกว่าเดิมอีกนะก็ยังทำได้อีกนะครับผมก็เรียกได้ว่าคือใครอยากจะเล็กเบาเอาแบบสุดซอยก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมต่อไปก็จะเป็นส่วนของการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาจะมีคลังซอฟต์แวร์เป็นของตัวเองด้วยนะครับผมก็นี่ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะเป็น Software Center นะแต่ว่าเรายังสามารถที่จะใช้ตัวของโปรแกรม Discover นะในการโหลดแอปได้เหมือนเดิมนั่นเองครับแล้วก็นี่จะมีติดตั้งแอปอะไรต่างๆนะซึ่งไอ การติดตั้งตัวนี้เนี่ยคือมันดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะติดตั้งแล้วก็เนี่ยพวกหน้าตาต่างๆนี่คือเป็นรูปแบบของ Wizard เหมือน Windows เป๊ะเลยนะครับผมนี่เรากด next install อะไรพวกนี้แล้วก็มีแถบวิ่งอ๋อนี่คือแบบล้อเลียน Windows มาเลยนะครับผมอันนี้ซึ่งไอกระบวนการเบื้องหลังเนี่ยมันก็คือเอาพวกแพ็กเกจอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาติดตั้งแทนเรานั่นเองนะซึ่งเราก็ไม่ต้องไป พิมพ์คำสั่งอะไรวุ่นวายนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะก็เนี่ยก็คลิก next finish จบครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็โปรแกรมตัวนี้นะโอเคนะครับผม Welcome Screen ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ตัวของอ่า Software Center ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับผมก็เปิดให้ดูแล้วอ่าสุดท้ายก็จะเป็นโปรแกรมอำนวยความสะดวกนะก็ก็จะมีตัว Imager นะครับที่ตัวนี้เอาไว้สร้างตัวไฟล์ Image สำหรับในการ boot แล้วก็ไปลงในเครื่องอื่นๆอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะสร้างได้จากที่นี่นะแล้วก็มีอันนี้มีโปรแกรม Sweeper อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเอาไว้ทำอะไรนะก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนี้ผมก็ดูแล้วก็ยังงงๆอยู่นะเอาไว้เอาไว้หาหาคำตอบได้แล้วค่อยว่ากันนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในตัวของเครื่องมือต่างๆนะครับตัวซอฟต์แวร์ที่เขาติดตั้งมาให้ในตัวของ Q โฟร์ โอ เอส เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เน้นความมินิมอลนะเรียบง่ายโปรแกรมน้อยชิ้นนะรวดทำงานรวดเร็วนะมีส่วนประกอบเท่าที่จำเป็นนะครับผมก็ทำตามสโลแกนของตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมก็ตัวของระบบตัวนี้เนี่ยก็ ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคที่ไม่ได้แรงมากนะครับผมเป็นคอมรุ่นเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยมีเนื้อที่จำกัดหรือว่าแรมไม่มีน้อยหรืออะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้ไปติดตั้งได้นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีเวอร์ชั่นที่เป็น Trinity ด้วยนะครับที่หน้าตาเหมือน เอ็กซ์ พี นะก็ตัวนั้นมันก็จะกินทรัพยากรเครื่องน้อยลงไปกว่านี้อีกนะก็เรียกได้ว่าขนาดคอมเก่าๆยังลื่นเลยนะแล้วก็ยังมีรุ่นสำหรับคอมโบราณสามสิบสองบิตเขาก็ยังมีให้ติดตั้งด้วยนะก็ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ไปใช้งานกันได้ตามสะดวกเลยนะครับผมโดยรายละเอียดต่างๆก็จะทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ครับโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ